สวัสดีครับเพื่อนๆ ปาล์มเองครับ กลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้มารีวิวเครื่องสกัดกาแฟตัวหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะเห็นกันสักระยะใหญ่ๆแล้วก็คือ Kazak Dota ทู นะ จากโปแลนด์ซึ่งเครื่องนี้นะ import มาจากโปแลนด์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้เพื่อนๆดูในช่อง Palm หกหกหก เลย ก็ขอขอบคุณนะฮะ Kazak ที่ส่งเครื่องนี้มาให้ปาล์มรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะ ต้องบอกเลยว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องสกัดเอสเปรสโซ่แบบ manual ที่สกัดออกมาได้ crema แบบสวยแบบสวยเวอร์วังสวยอลังการนะฮะ แล้วก็รสชาติดีมากเข้มข้นมากนะฮะ feel แบบถ้าใครชอบแบบโทนช็อกโกแลตนี่โดนเตะหน้าเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัวเครื่องสกัด Kazak ตัวนี้นะฮะ เป็นอีกตัวหนึ่งแหละที่เพื่อนๆจะต้องแบบหลงรักในเครื่องสกัดกาแฟตัวนี้นะฮะส่วนใครนะที่เป็นมือใหม่จริงๆนะก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว Kazak Dota ทู เนี่ยเป็นเครื่องสกัดกาแฟแบบไม่ใช้ไฟฟ้านะฮะก็ใช้ manual ก็คือใช้มือนี่แหละนะฮะที่ใช้ในการหมุนหมุนสกัดกาแฟแล้วก็มีแรงสกัดนะมาก แปดเก้า บาร์นี้ก็สบายสบายเลยนะใครที่ต้องการนะพกพานั้นเจ้าตัวน้องเขาเนี่ยไม่ได้มีน้ำหนักมากด้วยก็เดี๋ยวมาดูรีวิวกันแล้วกัน unbox กันแล้วกันว่าเจ้าตัว Kazak Dota ทู ตัวนี้เป็นอย่างไรในกล่องนะเดี๋ยวปามพามาดูสำหรับเจ้าตัว Kazak Dota ทู กล่องก็จะเป็นกล่องแบบกระดาษนะฮะประมาณนี้นะฮะสกรีนลายนะฮะ Kazak เดี๋ยวเรามา unbox กันดูดีกว่าว่าข้างในของ Kazak นะมีอะไรบ้างนะฮะซึ่งอยากจะบอกนะว่าปาล์มใช้มาแบบหนึ่งเดือนแล้วแล้วก็happy กับมันมากจริงๆนี่ how to use นะฮะเพื่อนๆสามารถนะสแกนบาร์โค้ดเข้าไปได้อ่ะเปิดให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่ามันจะตกไหมเนี่ยอ่ะให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนี่นะฮะก็คือเจ้าตัว Kazak Dota ทู ข้างในมีอะไรบ้างนะไล่กันก่อนในจุดที่สุ่มเสี่ยงที่สุดแล้วกันตัวแรกนะฮะก็จะเป็นแก้วซึ่งแก้วของ Kazak เนี่ยเป็นแก้วช็อตที่ปั๊มชอบที่สุดในตอนนี้เลยนะเขาจะมีความแบบสวยงามแล้วเพื่อนๆก็จะถามว่าแบบซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนจริงๆปั๊ม provide description ด้านล่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Kazak Dota ทู หรือเจ้าตัวแก้วตัวนี้นะฮะเขามี dealer ในไทยด้วยนะหรือว่าใครเนี่ยอยากจะ direct เข้าไปในเว็บไซต์ของเขาก็สามารถสั่งซื้อได้เลยตาม description ด้านล่างนะฮะนี่คืออันแรกนะแก้วนะฮะถัดมานะฮะก็จะเป็น tamper นะฮะซึ่ง tamper ตัวนี้นะฮะเป็น tamper ที่มีความพิเศษนิดนึงก็คือสามารถแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นปะอ่ะมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้เดี๋ยววิธีการใช้นะฮะอย่างครบถ้วนของ Kazak Dota ทู เนี่ยเดี๋ยวปารีวิวให้ดูในการสกัดแล้วกันและทุกคนจะหลงรัก Kazak Dota ทู มากๆปาบอกเลยปาก็โดนเหมือนกันโดนตกเหมือนกันกับเจ้าตัวเครื่องเครื่องนี้ ถัดมานะฮะก็จะเป็นเข็มเกลี่ยเขาเรียกว่า distributor tamper นะแต่ก็ไม่รู้จะ tamp ยังไงก็คือเหมือนเป็นเข็มเกลี่ยนะผงกาแฟนะฮะนี่เพื่อนๆมองเห็นปะก็มีรอยคราบใช้แล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือ distributor tamper นะฮะหรือว่าปั๊มเรียกว่าเข็มที่เกลี่ยกาแฟนี่แหละนะครับขาตั้งนะขาตั้ง ซึ่งขาตั้งของเขาเนาะปั๊มชอบขาตั้งของเขามากในการแบบ useful อ่ะคือแบบใช้ได้ง่ายใช้แบบใช้ง่ายเลยสำหรับตัวนี้นะก็คือแบบวางเครื่องง่ายยกง่ายนะฮะและตัวสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้นี่คือพระเอกของเราจริงๆนะฮะ Kazak Dota ทูนะฮะเขาสามารถนะ ดึงก้านออกมาได้นะ เผื่อใครเนี่ยจะแบบสะดวกไงก็ดึงก้านออกมา move ไปไหนมาไหนได้อย่างง่ายดายใครเคลื่อนที่เร็วก็ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะโดยรอบตัวแล้วกันสำหรับ Kazak Dota ทู นะดีไซน์เหมือนเป็นแบบชุดแต่งแบบยุโรปแบบโคเซตซึ่งมันจับก็คือปกป้องมือเราให้พ้นจากความร้อนตรงนี้นะฮะซึ่งจับหมุนได้สบายช็อตต่อช็อตช็อตต่อช็อตก็ไม่ร้อนมือเลยนะฮะและถัดมาสิ่งที่เพื่อนๆถามหากันมานานนะฮะสำหรับใครที่ใช้เป็นแบบเอสเปรสโซ่ที่ใช้หมุนหมุนเนี่ยสิ่งที่ดีคือมีบาร์นะในการที่เราจะหมุนดูบาร์เนี่ยมันก็ให้ความสำคัญในการโปรไฟล์เจ้าตัวกาแฟของเราเหมือนกันอาจจะใช้แบบ pre-infuse สอง บาร์ก่อนไป ห้า บาร์แล้วค่อยขยับไปเรื่อยๆจนถึง เก้า บาร์ถ้าสมมุติว่าเราสามารถมองเห็นบาร์ได้เราก็จะคุม character ของกาแฟได้เช่นเดียวกันและที่สำคัญนะฮะนี่เจ้าตัวนี้นะฮะเป็นเจ้าตัวโฮนะไม่ให้น้ำเนี่ยไหลโจ๊กออกมานะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่า Kazak Dota ทู นะจะทำให้เรา happy ขนาดไหนในการสกัดกาแฟเดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากที่เตรียมนะฮะอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองสกัดกาแฟจาก Kazak Dota ทู กันซึ่งบอกเลยว่า Kazak Dota ทู นี้บามใช้มานานมากเป็นตัวที่ใช้นานจริงๆนะฮะแล้วก็มีความเชี่ยวชาญและความรู้สึกอย่างนั้นนะฮะสิ่งที่เราควรจะต้องเตรียมกันก่อนก็คือสิ่งแรกก็คือ warm กระบอกซึ่งการ warm กระบอกนะฮะมี highlight feature ในการโคน้ำด้วยนะเดี๋ยวปาทำให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับการใช้ Kazak Dota ทู ตัวนี้นะฮะถามว่าทำไมปามดูคล่องแคล่วนะบอกเลยก็ใช้มานานจริงๆสำหรับ Kazak Dota ทู นะครับหมุนได้นะครับขึ้นสุดนะฮะหมุนให้ขึ้นสุดก่อนที่จะเติมน้ำซึ่งในการเติมน้ำตรงนี้นะฮะเราบิดอันนี้ออกก่อนก็ได้นะบาสเกตนะครับแล้วเดี๋ยวปามเล่าเรื่องบาสเกตให้ฟังอีกทีนะฮะเราเห็นตัวนี้ไหมนี่เป็นสวิตช์นะครับในการโฮน้ำหรือว่าอั้นน้ำเอาไว้เทน้ำลงไปได้เลยน้ำจะไม่ไหลลงมาจาก shower ตรงนี้นะครับเพียงแค่เราหมุนขึ้นนะและนะฮะเทน้ำลงไปอ่ะเดี๋ยวปั๊มเทน้ำให้ดูเลยแล้วกันเป็นการ warm กระบอกนะฮะไม่ให้สูญเสียความร้อนนะฮะซึ่ง Manual เอสเปรสโซ่ตัวไหนก็ต้องทำแบบนี้นะ ก็คือการ warm กระบอกนั่นเอง แล้วก็แชร์สูตรให้ด้วยสำหรับใครนะ ในการใช้ warm กระบอกเนี่ยบัมใช้น้ำ เก้าสิบสาม องศานะครับ น้ำที่ใช้ในการสกัดกาแฟบัมจะใช้น้ำ เก้าสิบเอ็ด องศานะ สูตรนี้นะครับ เพื่อนๆชมกันนะครับ ก็เลยเอามาแชร์ ระหว่างที่รอเห็นไหมฮะ เทเสร็จแล้วน้ำจะไม่ไหลลงมานะ จนกว่าเราจะหมุนตรงนี้ลงไป ระหว่างรอเตรียมผงกาแฟนะฮะ ซึ่งการเตรียมผงกาแฟเนี่ยเขาให้บาสเกตมานะ ซึ่งบาสเกตตัวนี้นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดหก มิลลิเมตร แต่เขาไม่ได้แถม dosing ring มานะ ต้องซื้อเอง ซึ่ง dosing ring ก็สามารถซื้อได้ตาม Shopee ปกตินะ ควรมีนะฮะ เพื่อความไม่แบบมันไม่เปรอะเปื้อนนะ เออ ประมาณนั้น แล้วก็สิ่งที่ดีก็คือคุณควรจะมีที่บดแบบกลิ่นดีๆ สักอันหนึ่ง เป็นบดไฟฟ้าก็ได้นะ จะได้แบบสนุกกับการใช้ ก็คือแบบไม่ต้องเหนื่อยบดมือ หรือว่าใครชอบกิมมิคของการบดและได้ feeling ในการบดกาแฟก็เลือกเอาเลยแล้วกันนะครับ ช่องบามีรีวิว อุปกรณ์มือบดอย่างเยอะแยะมากมายรวมถึงเครื่องบดด้วยอ่ะผงกาแฟที่ใช้นะฮะ ทาง Kazak ROTA ทู เนี่ย recommend อยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรัมนะ แต่ปามก็ชอบแบบ สิบเจ็ด กรัมตลอดเลย ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน รู้สึกว่าสกัด สิบเจ็ด กรัมแล้วมันแบบมันดีอ่ะ เออ มันแบบช็อตดี ก็แล้วแต่คนแล้วกันนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะ หลังจากนั้นนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่นะฮะ แถมมาในกล่องนะ ก็คือเข็มเกลี่ยกาแฟก็ลองใช้กันดู หรือใครจะชอบใช้ที่มีอยู่แล้วก็แล้วแต่เลย นี่เราก็หมุนนะฮะ อ่ะ เราก็หมุนไป ดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะเกลี่ยข้างในอย่างเรียบร้อยนะฮะ ถัดมานะฮะ tamper แถมมาให้นะ ซึ่ง tamper ตัวนี้นะฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ ปึ๊บปึ๊บนะ วิธีการใช้ tamper นะฮะ ก็เพียงแค่วางไปก่อน แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลง ชึบ หมุนนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ลงน้ำหนักนะครับสำหรับ tamper ตัวนี้ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นหรือเปล่า ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นเราก็ลงน้ำหนักได้เลยสำหรับ tamper นะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะได้เลยเรียบกริบนะฮะ สวยงามนะครับสำหรับแพ็คกาแฟนะฮะ ใจความของการแพ็คกาแฟก็คือแบบไล่อากาศนะฮะให้เหลือแต่ตัวกาแฟ ถ้าอากาศเยอะหรือช่องเยอะนะ มันก็จะสกัดแบบลงเร็วเกินไปนะครับ ซึ่งการสกัดเร็วรสชาติของกาแฟก็จะไม่ออกนะ ก็พยายามหา balance ให้ดีนะฮะ ความละเอียดแรง tamp นะครับ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันในการ warm กระบอกน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราเตรียมแพ็คกาแฟนะฮะ นี่คือ highlight feature ของเจ้าตัว Kazak ROTA ทู เลยนะ คือเราสามารถนะฮะปล่อยเจ้าตัวนี้ลงมา พรึบ เพื่อนๆเห็นปะ เห็นชัดปะ นี่น้ำก็จะลงมาเลยใน Kazakh Dota ทู นะโคได้นะครับ มีสวิตช์ขึ้นลงนะ สามารถสกัดได้เลยนะครับ ซึ่งก็เตรียมสกัดแล้วกันสำหรับ Kazakh Dota ทู นะฮะ ใส่เข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆ ใส่ให้เรียบร้อย ไฮไลท์ของไอ้เจ้าตัวนี้ปาล์มคิดว่าในการเปิดปิดของเพื่อนๆนะที่ใช้เจ้าตัวเครื่อง machine แบบหมุนนะ ตรงนี้จะแน่นเป็นพิเศษไม่รู้เป็นอะไร แต่เจ้าตัว Kazakh Dota ทู นะมันมีการดีไซน์มีการจับอะแล้วมันหมุนง่ายกว่าเดิม เยอะอะใช้คำว่าเยอะ และเจ้าตัวการวางเนี่ยมันไม่แน่นอะมันขึ้นลงมันแค่โฮเอาไว้เฉยๆปั๊มชอบนะสำหรับเครื่องที่ดีไซน์มาแบบนี้ ใครที่หา home use ให้กับบ้านตัวเองปั๊มว่า Kazakh Dota ทู คุณจะรัก เดี๋ยวเรามาเริ่มลองสกัดกาแฟจาก Kazakh Dota ทู กันแล้วกันนะครับว่ารสชาติจริงๆจะเป็นอย่างไร แล้วก็ feeling ในการใช้จะเป็นอย่างไรนะฮะ ก็ต้องบอกเลยนะ หลังจาก warm กระบอกแล้วนะฮะ น้ำที่ปั๊มจะเติมก็คืออุณหภูมิ เก้าสิบเอ็ด องศานะ ก็เทเข้าไปนะให้มันปริมๆพอดี เครื่องตัวนี้นะมันจะใช้แรงดันโดยการที่เราหมุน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 จะได้รสชาติกาแฟที่ดีนะครับจาก Kazakh Dota ทู อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันดีอย่างไรนะ สายน้ำจาก Kazakh Dota ทู จะเป็นอย่างไรในการสกัดนะ จริงๆอยากไฮไลท์เลยว่าในส่วนของการสกัดกาแฟเนี่ยเครื่องเอสเปรสโซ่ที่มีบาร์มันว่ามันช่วยเราได้มากจริงๆอ่ะสกัดกันเลยดีกว่า วิธีการสกัดนะเพียงแค่นะฮะเรานะฮะหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะปาล์มจะสกัดกาแฟนะฮะ ผงที่ปาล์มสกัดเนี่ยสิบเจ็ดกรัมนะจะเอาสักเอาคำสัก สามสิบหกนะครับนี่เห็นไหมความฉ่ำของกาแฟเริ่มมาแล้วนะฮะถ้าเพื่อนๆเห็นในจอนะตอนนี้ นะครับ และเรานะฮะก็จะพรีสักนิดนึง หลังจากนั้นก็หมุนไปเรื่อยๆนะฮะเราก็จะได้ช็อตกาแฟที่แบบ งดงามประมาณนี้ นะครับ โอ้โห สกัดได้ดีมากเลยทีเดียว เออช่วงนี้ปั๊มเป็นอะไรกับเอสเปรสโซ่ไม่รู้แบบสกัดดีดี ชืบนะให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนี้เราปาล์มใช้ประมาณแปดบาร์นะฮะ อ่ะเอาคำประมาณสามสิบ หกถึงสามสิบแปดขึ้นอยู่กับนะตอนนั้นๆนะฮะอ่ะให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าช็อตออกมาดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้น้ำไม่หยดนะ ชึบ ชึบ ให้ดูนะฮะนี่คือ output จาก Kazakh Dota ทู นะ โห ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ คือดีมากช็อตดีมากกลิ่นดีมากตอนที่เราสกัดเนี่ยบอกเลยว่าแบบกลิ่นแบบเลยช็อกโกแลตแท่งขึ้นมาเลย ดีมากจริงๆ ซึ่งใครอยากได้นะ เจ้าตัวคุกก้งคุกกี้ก็วาล์วคายน้ำออกมาแล้วสามารถหมุนลงไปนะ drain น้ำมันลงมาให้เจ้าตัวก้อนกาแฟเนี่ยนะครับแห้งนะครับ เพราะว่าเราเติมน้ำลงไปเนี่ยเยอะกว่าน้ำที่เอาคำออกมานี่ ให้เพื่อนๆดู คือดีจริงช็อตดีจริงทำแบบเหมือนเพื่อนๆเห็นปะหมุนๆใช่ป่ะเออเพียงแค่หมุนๆนั่นแหละ แล้วก็ได้ช็อตที่ดีมากๆเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวปามแปะ ปึกปึกปึกไว้ให้นะว่าปามช็อตแบบช็อตต่อช็อตเนี่ยทุกวันได้แบบ standard ที่ดีแบบนี้จริงๆ ใครที่เป็นสาย home นะ home use นะ ตัวนี้ไม่มีผิดหวัง เดี๋ยวชิมช็อตให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะ ของ Kazakh Dota ทู นะผมบอกเลยว่า Kazakh Dota ทู เนี่ย ใครนะฮะที่จะเอาไป mix นะครับกับนมนะฮะอยากดื่มเป็นอเมริกาโน่ก็ได้นะ ก็ mix กับน้ำเอานะฮะหรือใครอยากจะเป็นฟิวชั่นแบบใส่น้ำมะพร้าวใส่น้ำส้มนะช็อตคุณนะฮะนี่คือหัวใจของกาแฟถ้าช็อตคุณดีจะนำพาความอร่อยของกาแฟของคุณมานะครับแต่ปาล์มวันนี้ก็ไม่ mix อะไรเลยแล้วกันเนี่ยเห็น crema แบบสวยๆเนียนๆแบบนี้เพื่อนๆแบบอยากยกเลยอ่ะชิมเลยแล้วกัน น้ำลายแบบ กระเซ็นตรงนี้แบบจัดมากหนักมาก มีกลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็มีความแบบหวานแบบน้ำตาลอ้อยนิดนึงอ่ะต้องลองอ่ะคาราเมลมาด้วยโอ้ย Kazakh Dota ทู ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับใครที่มองอยู่นะ description ด้านล่างนะฮะไม่ว่าคุณจะซื้อ dealer ของเขาก็ตามนะฮะที่ Shopee ได้นะผ่อนได้ด้วยนะฮะส่วนใครอยากจะ direct นะฮะไปซื้อนะฮะกับเว็บไซต์ตรงก็ตามสะดวกตามสบายนะฮะ ดีไม่ไหวนะครับสำหรับ Kazakh Dota ทู นะ ขอบคุณที่ข้ามน้ำข้ามทะเลนะฮะส่งมาถึงไทยแลนด์นะขอขอบคุณมากๆ Kazakh Dota ทู นะฮะอ่ะเดี๋ยวอีกสิ่งหนึ่งแล้วกันสำหรับใครนะแล้วก็ปามีก็มีประสบการณ์สำหรับเจ้าเครื่องแบบเยอะนะ อันนี้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ที่ปามทำให้แบบปามชอบ Kazakh Dota ทู นะมันคืออะไรอันนี้ถอดได้นะถอดได้สำหรับใครอยากจะ move ไปนู่นไปนี่ถอดได้เช่นเดียวกันนะฮะเจ้าตัวนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะเจ้าตัวนี้สำหรับยี่ห้ออื่นนะเพื่อนๆตรงเนี้ยมันจะแบบหลังจากที่เราสกัดจะเปิดโคตรยากแล้วก็ร้อนด้วยแต่ณตัวนี้นะฮะมันจะเหมือนมีร่องแล้วมันเป็นพลาสติกมันไม่อมความร้อนอ่ะมันก็สามารถแบบเปิดแบบเนี้ยได้เลยอ่ะ อ่ะเรียบร้อยนะฮะแล้วก็มาดู ปั๊มยังไล่น้ำไม่ค่อยดีนะ อ่ะนี่ผงกาแฟออกมาแบบก็สวยงามทุกคนจะชอบ Kazakh Dota ทู อ่า มีความสุขมากสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะ แก้วเขาเด็ดมากครับ แก้วเขาสวยมากนะฮะ แก้วก็มีขายด้วยนะฮะ ที่ dealer ของเขานะฮะ ตาม description ด้านล่าง อ่ะ จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับการรีวิว Kazak Dota ทู ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะ ใครที่ชอบเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับกาแฟ อุปกรณ์กาแฟ หรือว่ามีอะไรเกี่ยวกับกาแฟก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ กับเรื่องราวของกาแฟในตอนหน้าเป็นอะไร บ๊ายบายครับ Cheers.